สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับสุขุสุขคนนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวขุนช้างขุนแผนกับสีมาพาพี่พี่น้องนะครับ กินเมนูตำมื้อเอาครับผม
ตำยังครับมื้อนี้
ตำหอยนะครับ หอย
ตำหอยตำหอย
หอยแครงครับ
ใส่ใส่เบิ่งดูวัตถุดิบ
ครับผมตำหอยแครงเนาะซื้อมาสองโลใส่
ใส่ยังไง
เล็บมือ เล็บมือนางครับ เล็บมือนาง นะครับ เล็บมือนางเล็บมือ
เป็นหยังอัน เป็นหยังคืออั่นเอาแต่ของบกกับของทะเลร่วมกันมา
อ้าวมันต้องผสมกันครับ ต้องผสมกันได้ครับ หอยตัวใหญ่ๆนะครับผม
คลิปที่แล้วก็ของบกกับของทะเลคือกัน
ครับผม
อ่ะ
อ่ามื้อนี้เราสิมาตำ
โอเค
รสชาติจัดจ้านคือครับ ตามสูตรบ่าวขุนช้างขุนแผนคือครับ
มาบรรเลงเลย
เกาครับมื้อนี้สิเน้นพริกแห้งแหน่จักหน่อยนะครับผมสีสันมันจะได้ออกมา เป็นได้กินนะครับ พอปะ
เอาเลยเอาเลย
นะครับ โอเคครับผม
เหลือไปแห้งเอาไปเลย
มันสิเผ็ดโพดครับ
เอาแม่นบ่
มันจะสิทรมานลำไส้ นะครับ จักหน่อยสักก่อนครับเอา เล็บมือนางครับเล็บมือเล็บมือนาง เล็บมือคนมีแฟนมีคู่แล้วมีผัวแล้วนะครับ
บ่แม่นเลยเบอร์นางสาว
บ่เป็นนางสาวเล็บมือนางครับ จะถือกันสมรสเรียบร้อย <coughs> เป็นไงก็เมื่อคืนนี่เป็นไตเกียรติ
โอ้ยมานี่เด้
พระเอกเลยมาครับเมื่อคืน
แม่แน่นอนเลย
ได้ยินข่าวว่ารอนะครับเมื่อคืนนี่
โอ้ได้กบเข่าตัวหนึง
เอา นาวครับ น้ำตาลนะครับ มักหวานใส่หลายครับบ่มักหวานใส่หน่อยครับผม รสชาติมันต้อง สมจักหน่อยนึงนะครับผม ว่านี่ใส่เปลือกมันหลายคนครับพี่น้อง เปลือกมันหลายคนแล้วมันย่ำ กินไก่สิเบิดอ๋อคือมีรสขมมา
อ่า
อืมมื้อนี้ก็เลย บ่เอาบ่เปลือกครับมื้อนี้บ่เปลือก เอาบ่เอาเปลือกครับแต่เอาในมัน <laughs> จักอันครับ ห่อนเอาเนาะพี่น้องเนาะใช่ไหมอู้ตายตายตาย
ยามเวียนบ่มีหม่องอยู่
บ่มีหม่องอยู่ครับ ใส่น้ำปลานะครับพอประมาณนะครับผม น้ำมะขามนะครับน้ำมะขามน้ำมะขามเปียกปานเท่านะครับผม อ้าว ตามเลยที่เด็ดครับปลาแดกครับผมต้องชิมก่อนครับพี่น้อง ยังชิมเพื่อครับ
ปลาแดกหวานกับบ่กินนั่นแล้ว
เอา โคเล่จังหวะแล้วครับพี่น้อง ซิมก่อนครับ
เป็นไง
ยังผสมเป็นไรครับพี่น้อง
อืม
เอ้ย มือนี้ต้องแซ่บครับแซ่บมากนะครับบอกไว้เลย นี่ก็เป็นวันหยุดเนาะวันหยุดมาภาษาคุณแผนครับ อยู่บ้านนะครับ วันอย่างก็เหมือนคือได้หยุดนะ วันอย่างก็เหมือนคือได้หยุด
มันมันชัดมงคลบ่
ฉัตรมงคลอืมวันฉัตรเนาะวันนี้ชดเชยวันแรงงานแรงงานเพิ่นก็พากันหยุดเนาะครับเนาะ มื้อนี้วันฉัตรราชการก็เลยหยุดนะครับ เอา อีกจักหน่อยเนาะอันนี้เนาะ ไปมันขึ้นอู้เมื่อยเลยพี่น้องไต่เขียด ห้าทุ่มเราจะพามันกลับมา เอาวัตถุดิบพ่อครับบัดนี้ ลงเลยนะครับพี่น้องขออยากใส่มือเลยนะครับ โอ้ยเบิดบ่เนาะเบิดบ่เนาะเบิดบ่เนาะ
หล่นหล่น
ล่นพี่น้องอู้ตาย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  ยังไงครับ ยังไงจะสีเข้ากันมัน
คนเอาคนเอา
อืมครับ อือหือเต็มโคกกันเนี่ยพี่น้องเอ้ย อันเล็บมือนางโลหนึ่งหอยแครงสองโล ครับ
บอกคุกเข้ากับบ้านใหญ่แล้วเนาะ
นี่ไงครับ เอา มาบอกไลน์ที่กันนะครับเอา เดี๋ยวขออนุญาตซิมนะครับพี่น้องเนาะ โอ้ครับ เดี๋ยวนี่ มาสุดท้ายที่เด็ดครับนี่ ผ่านครับบันมาจานห้อง ครับกลับไปจานห้องเตรียมไว้ครับ โอเคครับพี่น้อง จานห้องเตรียมไว้ครับ
มามามา
มาดำเลยครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับสูตรเด็ดสูตรเดิมครับผมมาคุณสร้างคุณแผนครับ กินยำคำครับ
มา
เดี๋ยวพี่น้องนะครับมาฝากพี่ตอนน้องสุขุสุขกันครับผมตำหอยแครงใส่เล็บมือนางครับผม แซ่บๆกันครับ
ครับไปไปลุยกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนช้างขุนแผน Channel ครับผม
ครับผมคือเก่าคือเดิมครับพ้อหน้ากันกินคือเก่าครับผม
ครับ ยามแลงๆค่ำๆแล้วแลงครับ
แรงๆนะครับแล้วแรงได้นี่ นะครับ แล้วแล้วก็ไปไต่เขียดคือเก่าพี่น้องเนี่ยล่ะกิจวัตรประจำวันนะครับบ่าวขุนช้างขุนแผนบ่มีหยังครับวันหยุดแม่นครับ
<laughs> วันหยุดเนาะวันหยุด อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็เมนู เขาเอิ้นหยัง
ตำหอยแครงนะครับตำหอยแครงใส่เล็บมือนางนะครับ
ใส่เล็บมือนาง โอเค
เล็บมือมีผัวแล้วครับ
อ่า
แบบน้องมีผัวแล้วนะครับ
หือ พามพาม
ตามพามครับโอ้หลายยายห่างครับพี่น้อง
โอเค มุกบ่ฮา
ก่อนสิไปกินกันนั่นนะครับผมก็ฝากพี่นะครับฝากพี่ตอนน้องนะครับ กดไลค์กดแชร์คือเรานะครับผมแล้วก็ subscribe สั่นกระดิ่งให้กับบ่าวขุนช้างขุนแผนพร้อมนะครับผม จะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะครับ อ่าที่บ่าวขุนช้างขุนแผน อ่าโหลดลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับผมเอาลงเรื่อยๆนะครับมื้อนี้ก็คือเก่าครับคลิปมื้อนี้ไปซื้อ
มา
ไอ้หอยแครงนะครับหอยแครงมาโอ้หอยแครงร้านนี้สด
ผู้ใดก็สนับสนุน
อ่าแม่หญิงจันวาดนะครับร้าน เอ็น ซี Minimart นะครับผม
โอ้เพิ่นสนับสนุนมาเนาะครับฝากแล้วก็จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับ
ครับผม ครับผม
เนื่องจากว่าเราช่องเราเป็นช่องใหม่
ก็ ครับผมทุนหน่อยครับผม
ทุนน้อย เฮ็ดตามทุนครับ
เพิ่นเปิดร้านขายของครับร้านขายของก็มาอุดหนุนได้นะครับผม มีเหล้ามีเบียร์มีอ่าขนมนมเนยนะครับ สารพัดล่างครับพวกหมอนนะครับผ้าห่มที่นอนหมู่นี้ก็มีนะครับถ้วยถ้วยจานชามกระเบื้องนะครับช้อนมีเบิดครับผม
อืม แม่นๆๆๆครบ
ครับผม มีครบนะครับ
โอเคครับ มา ลุยเลยครับ
คำแรกครับ พี่น้องคำแรกมันตอนกันครับมีทั้งหอยทั้งเล็บมือนางนะครับ
อืม ว่าแต่เปลี่ยนมุมกินบ่ค่อยถนัดปานใด หอยบ่ ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะ แต่ว่า แต่ว่าเต็มดีอยู่
บ่มีเน่าเลยครับร้านนี้
อืม
บอกเลย
อืม
ร้านเพิ่นอยู่ไอ้ขออนุญาตโฆษณาให้เพิ่นนำนะครับ
อือๆ
อยู่ตลาด
อยู่ไส
ตลาดวิจิตรศิลป์ครับ ซอยส่วนอาหารสดอาหารทะเลร้านแรกเลยครับผมสดสดผมแกะเองกับมือนี่บ่เน่าจักหน่วยครับ
อะฮะ
ดีแฮงฟังเสียงเลยอืม
เป็นเมนูที่รู้สึกว่ากินลำบาก
ลำบากแต่แซ่บครับ
อืม
เมื่อคืนนี้ไปไต่เขียดทำลายสถิติครับพี่น้องทำลายสถิติ
อืม
นะครับ สองจุดหก กิโลกรัมครับเมื่อคืนโอ้คักถือว่าคักอยู่พี่น้อง
มันหลาย มันหลาย
ทั้งหลายครับอ่ะ
น้ำนัวไปอยู่ข้างล่างเบิด
รสชาติเป็นไงใช่ไหมบ่ใช่บ่
ได้ได้ได้
เฮ็ดเองครับจังซี่แหละพี่น้องเฮ็ดเองคือเราสามารถ
ถูกปาก
ปรุงรสชาติที่เรามักได้นะครับครับนะครับอาจารย์เพิ่นฮ้องใส่ครับอาจารย์เขียดผู้สผู้ถ่ายทอดวิชาครับการหาเขียดให้ครับผมเพิ่นนะครับเพิ่นเฮ็ดไอ้อุปกรณ์ให้ใหม่นะครับ
อืม
เป็นไง
แซ่บ
กินยามแลงๆครับพี่น้องยามแลงๆแดดร้อนๆนะครับแต่ขนาดแดดร้อนๆมันเหงื่อยังออกนะครับมันอ้าวแรงครับยามเว็นที่ตัวเล็กน้อยยามเว็นครับโอ้บ่มีหม้องหม้องอยู่
อืม
ก็เป็นห่วงพี่น้องคือเอาโควิดคือเอาล่ะช่วงนี้ อำนาจเจริญกับ ทั้งบ้านโคกกงบ้านนั่น อิหยังก็ ทั้งชานุมานเฮา
เพิ่มบ่
ปิดติดเพิ่มอีกมื้อนี้ครับผม
อืม
เพิ่นปิดประกาศปิดหมู่บ้านแล้วนะครับ คนในบ่ให้ออกคนนอกบ่ให้เข้านะครับ
เป็นหมู่บ้านเลยบ่
ปิดหมู่บ้านครับประกาศปิดหมู่บ้านเลยครับมื้อนี้ คือ เนื่องจากว่าเพิ่นทางบ้านชานุมานติดเพิ่มอีกเจ็ดรายครับมื้อนี้
อืม
ติดเพิ่มเจ็ดรายนะครับประกาศปิดหมู่บ้านเลย
ก็พยายามติดตามข่าวเนาะ
แม่ครับติดข่าวมือต่อมือเลยนะครับ ก็เอาใจช่วยด้วยครับเด้อพี่น้องทางชานุมานเฮา ขอให้หายครับ ก็อยากใส่มือครับ <laughs>
ต้องมื้อจั่งแซ่บ
เพราะอันนี้ซื้อมามันหดไหมมันลวกแล้วมันหด
อือฮึ
เป็นเล็บมือนาง สนามเลยพี่น้อง แซ่บ
น้ำนัวไปอยู่ข้างล่าง
น้ำนวลอยู่ข้างล่างเพราะว่า เมื่อวานนี้เขาใส่ ใส่เปลือกมะนาวมันอยากมีรสขมนิดๆนะฮะ มื้อนี้ก็เลย บ่ใส่ครับ ใส่ว่าบ่ใส่ใส่อยู่นึงนะครับ ครับ
ประเภทยำประเภทตำเนาะถ้า ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บแหม
นะครับ
มันก็จะจืดจืด โควิดซาสิหาหอยตัวใหญ่ใหญ่เนาะ
ครับ
เปลี่ยนตัวไหนนี่เปลี่ยนตัวมุมบ่ เปลี่ยนตัวนี้บ่ โอ้ยจบจนผู้ให้แล้วได้เกียรติหลายบ่เปลี่ยนเนาะ
โอ้
ตั้งหลาย
อยู่หน้าบ้านครับ จมแต่เรื่องเขียดครับเดี๋ยวนี้ ได้หลายๆจักเสียยังกินพี่น้องตากแห้ง เฮ็ดแห้ง
ซดน้ำจักบาด
เอาบ่หลาย คันใครอยากกินเขียดก็มาติดต่อทาง เพื่อนพยาบาลหมู่สามนะครับเด้อใครอยากกินเขียดก็เลย
แม่น
ติดต่อได้ครับผม ยามเย็นกินหอยแครงนะครับ
อืม
ยามแลงกินหอยหยัง หอยไง
จัก
<laughs> คล้องกันเด้อล่ะ
อือสรรหาบ่
คล้องกันดีตัวละวะ อืม ผักหยังเกาะ ผักกวางรุ้งบ่
กวางตุ้ง
กวางตุ้งบ่
ผามพาม
โอ้ มาแต่จีนตัวนี้บ่แม่นกวางรุ้งบ่
โอ้ บ่บ่บ่
กวางตุ้งโอ้มาแต่จีนนะพี่น้อง
เอิ้นชื่อดีๆเมียบ่ให้นอนนำเด้
หึ
เอิ้นผิดชื่อเมียบ่ให้นอนนำเด้
แม่นบ่
อืม
อันนี้เขาขึ้นหน่อยเนี่ย ก็ยังออกหลายนี่แบบ
อืม
ล้ำไปคนขอกันน่ะพี่ต้องให้แข่งอ่ะเนี่ย เอา ตอนพี่ตอนน้อง สู้หูสู้คนนะครับสามารถเข้าไปรับชมได้นะครับทางช่อง Facebook อ่ะขุนช้างขุนแผน Channel คือเอาครับ YouTube อ่ะขุนช้างขุนแผน Channel คือเอาครับผม เสียน พี่น้องสองคนนี้นะครับผม หนาบลอครับผม
อืมแต่หากินหมาน
แต่หากินหมานครับผมรูปบลอแต่หากินหมานครับ ให้หนาไพ่แหว่ให้พี่น้องเบิ่งคือเอา
อืม หอยเต็มดีดิ
ช่วงนี้ก็ช่วงเป็นปลายหนาร้อนแล้วเนาะ
อือฮึ
สิเข้าหน้าฝนเนาะครับเนาะ ก็มีอีกโรคนึงนะครับสิมากับหน้าฝน
โรคหยัง
โรคไข้เลือดออกนะครับ
อ๋อ
ก็ มีลูกมีหลานนะครับฝากเบิ่งฝากดูแลคือกันคือเก่าครับ
ระมัดระวัง
ระมัดระวังเนี่ยนะครับยุงลายนะครับช่วงนี้มัน ว่างไข่นะครับ มากับฝนดูแลความสะอาดนะครับในเฮือนในซ่านเจ้าของนะครับ ดูแลแค่ภายในเฮือนนะครับถ้าทุกคน ทุกเฮือนนะครับดูแลความสะอาดภายในเจ้าของนะครับ ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ ยุงลายนะครับความกะโหลกกะลานะครับ น้ำขาตู้ขาเตียงตู้เย็นเฮาหมู่นี่ก็จะให้มีน้ำขังนะครับผม
อืม
นั่นมันก็เป็นการซอยสังคมนะครับ บ่แม่นซอยสังคม ซอยลูกหลานเจ้าของซอยเฮือนเจ้าของนะครับผม ป้องกันนะครับ โรคก็จะบ่เกิดขึ้นนะครับว่า ทุกๆปีนะครับ ก็มี คนติดไข้เนาะติดเป็นไข้เลือดออกก็หลายคือกันอันตรายครับโรคไข้หลายครับซุมื้อนี้
แม่น อันตรายเนาะ
หนังสือโควิดนะครับ หนังสือพิษสุนัขบ้า ไหนสิมาโรคไข้เลือดออกอีกนะครับผม ก่อนหน้านี้ก็เด็กน้อยศูนย์เด็ก
เป็นหยัง
เป็นไอ้ปากเปื่อยเท้าเปื่อยมือเท้าปากครับผม
อืม มันมาเป็นช่วงเนาะ
เป็นช่วงเป็นช่วงครับ เป็นหลายตัวคนเป็นหลายเด็กน้อยเป็นหลายก็ได้ปิดศูนย์ปิดหยังไป ในฐานะของ บ่าวขุนแผนเนาะอยู่ในส่วนของงานสาธารณสุขนะครับ
อืม
กลับมาประชาสัมพันธ์ให้พี่ให้น้องนะครับ ขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือ ดูแล นะครับความสะอาดภายในเรือนนะครับเรือนในซ่านเจ้าของนะครับ เพื่อป้องกัน
จักหน่อยช่องนี้จะกลายเป็นช่องสาธารณสุขอะ
สาธารณสุขแม่นครับ
<laughs>
มันก็ก็ต้องปนไปมีความรู้ปนไปนำครับผมสาระเก็บสาระความรู้นะครับให้พี่น้องนะครับ บ่ว่ามามากินโชว์ซื่อๆน่ะนะครับผม
อืม
กินโชว์ไผก็กินได้ครับ แล้วเราก็หาความรู้ความหยังมาให้พี่ให้น้อง
เออ พี่น้องเนาะเขามาเบิ่งเนาะได้เก็บความรู้เล็กน้อย
แม่นครับ บ่น้อยก็หลายครับพี่น้อง
อืมถ้าถ้ามันบ่แม่นหลายก็น้อย
อือ อืมบ่หลายก็น้อย
ก็ส่วนน้ำ
แซ่บ
แซ่บน้ำบ่
แซ่บน้ำ อืม พี่น้องมาว่าเอ้า บ่าวขุนแผนคือเว้าเก่งแท้ครับบ่แม่นคนมักเว้าเดะครับที่จริงบ่แม่นมักเว้า
อืม เป็นมาหยัง
มักหยังแล้วก็แต่ว่าก็บ่ค่อยเว้าเพราะ เด้อพี่น้องเด้อ มันสิกินแกะเอาครับ นี่
อืม
เบิ่งอืม
เฮ็ดจั่งซั้น
ว้ายห่อแท้ครับ ขออนุญาตขวง จักหนึ่งนาทีนะครับ อืม รายการบาด ว้าวนะครับ จักหน่อยหนึ่งอู้ยพี่น้อง
เต็มปากเต็มคำ
เอาคำนี่
อืม โอ้ บ่จักเหงื่อบ่จักน้ำตาว่ะ อืม
<laughs> ครับ หอยก็บ่แม่นตัวน้อยบ่แม่นตัวใหญ่ครับผม
อืม
กลางๆนะครับ แต่สดดี หอยสดดีครับ
เต็มดี
อืม แต่ว่าก็ ยังคิดอยากอยู่ในเมนูอั่น
อืม
จุนี่นะ ว่าจั่งใดบ่าวขุนช้าง
จัดรถไป
สิบ่พอได้อยู่บ่รึจักมื้อฮึ
จัดจัดจัด เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง
อะ บ่สิเอา เอาเสือมาย่างให้กินดอกสิลวนให้กินดอก
อืม ได้เบิดได้เบิด
เออ
อืม ซดน้ำนำบ่ะ แซ่บ
อ๋อ เอาเงา
อืม ถูกใจ
เพิ่นกินหลายๆครับบ่าวเพิ่นสั่งเพิ่นกินหลายๆ
กินได้เรื่อยๆ อืม
ตอนนี้ประเทศไทยย้านแต่ว่าอิหยังก็โควิด
อืม
สายพันธุ์อินเดียดิ เนาะมันย้านสายพันธุ์อินเดียนะครับเข้ามาไทยตอนนี้
นั่น
อันตรายครับ เอิ่นอย่าเบิ่งข่าวบ่
เข้ายัง
ดูประเทศอินเดียนะ เป็นตาย้านอะ
ประชากรเขาหลาย
นั่งอยู่โหงอยปองงองเป็นหยังลงอู้พี่น้องแต่สิโตนเขาเจ้าเนาะ โอ้ยอย่าให้มันเกิดกับประเทศไทยเด้อครับแบบนี้เด้อ ซอยกันครับ ซอยกันนะครับผมรับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบสังคมครับผม อย่าให้มันเป็นคืออินเดียนะครับอู้ที่ตวนเพิ่นเห็น เห็นในข่าวแล้ว มันสิตวน หัวเด็กน้อยหัวเล็กเด็กแดงครับผมบ่รู้ภาษีสาสานะครับ
แม่
นอนปองงองเป็นแงงครับอู้ตายตายเห็นแล้วสลดใจหดหู่ใจครับ
เอาเหลือสี่ตัว มาเลี้ยง
เอา เอาเบิ่นครับ กลางเว้นกินหอยแครงมื้อแลงกินหอยหงายพี่น้อง
โอเค อ่า
อ่ะสมมาพาขวด
เฮ้ยเรือไปแห้ง
เอาไปให้นั่นละ เอานี่มันหลี
เอาเลย ว่าสั่นว่าสิขอสดน้ำได้บาทนะ กินเทื่อนี่ แบบ
เอา
ขัดใจแห้ง
มาพี่น้อง
มันกินยาก
เบี้ยงให้เลยครับพี่น้อง เอา
พอ
โอเค
ถึง
เป็นไง สุดท้ายเนาะอู้แซ่บครับพี่น้อง ครับ ผสมมาพาควรนะครับพี่น้อง
โอเค
กะคำ มาฝากพี่ต้อนน้องซ้ำนี่แหล้วครับผมมาเบาหลาย
ไป
เบาไปหลายแล้วนะครับผม <laughs> เอาลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี่ครับผม
ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ